เรียกว่าอุ้มนะคะไม่ได้รีวิวมือถือราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่เจ้า Moto G5 Plus เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่อุ้มต้องจับมารีวิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจ่ายไปหมื่นบาทยังมีทอนมาให้อีกสิบ บาทนะ เพราะว่าตัวนี้คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต้องบอกว่าสเปคที่จัดมานะคะ ถ้าใครยังจำของเจ้า จี สี่ Plus เมื่อปีที่แล้วบ้างการกลับมาของ Moto เจ้าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สานต่อความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะ work หรือไม่ work แค่ไหน เดี๋ยววันนี้อุ้มมาเล่าให้ฟังกันเลย ไปติดตามกันค่ะ มาเริ่มที่ลักษณะภายนอกของตัวเครื่องก่อนดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสังเกตดูนะคะ ตระกูล G ของ Moto จะเน้นมาในแนวที่บอกว่ามีลักษณะของความบางของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้หนาเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลเท่านั้นค่ะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ เบาจะอยู่ที่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมค่ะ มากับหน้าจอนะคะ Full เอช ดี ขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ พี พี ไอ ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยมีความคมชัด แล้วก็ ให้สีสันที่สดใสดีนะคะ ถือว่าใช้ได้ในเรื่องของหน้าจอค่ะ เรื่องนอกจากเรื่องของหน้าจอเนี่ยสังเกตดูด้านล่างอ่ามีสิ่งที่เปลี่ยนไปใครใช้ จี สี่ Plus นะคะ หรือว่าเคยดูรีวิวตัว จี สี่ Plus เนี่ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเนาะนูนๆขึ้นมา ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ใช้เป็น Fingerprint Scan ซึ่งเป็น Fingerprint Scan ที่รวดเร็วมาก สมมติอุ้มปิดหน้าจอไว้แบบนี้นะคะปึ๊บต้องการที่จะเข้าก็แตะเข้าได้เลยทันทีนะคะ เหมือนไม่ได้ล็อกไว้ แต่นี่คือหน้าจอล็อกไว้นะคะ นอกจากนี้นอกจากที่เราจะสามารถที่จะกดเปิดได้แล้ว จุดที่อุ้มชอบมากๆอย่างหนึ่งค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะต้องการปิดหน้าจอให้มันพักเนาะ เราก็ต้องกดที่ปุ่ม power ข้างๆเครื่องแบบนี้ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าใช้บน จี ไฟว์ Plus นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือแตะตรงนี้เบาๆ หน้าจอก็จะปิดไปนะคะ อัตโนมัติเหมือนกัน คล้ายๆกับการกดใช้งานปุ่ม power แบบนี้ค่ะ อันนี้คือกดปิด อันนี้คือกดเปิด ซึ่งทำได้รวดเร็วมากๆ นอกจาก Fingerprint Scan แล้วนะคะ ก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีของส่วนของกล้องหน้าแล้วก็ลำโพงหูฟังอยู่ค่ะ ทีนี้ด้านข้างค่ะ ด้านซ้ายเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย ส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม Home นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะจะเป็นรูเสียบชาร์จนะคะ แบบที่ยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ แล้วก็มีรูเสียบหูฟังด้วยค่ะ พลิกมาด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเจอกับ วัสดุนะคะที่เป็นโลหะตัวนี้เนี่ยใช้อลูมิเนียมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความสวยงามแล้วก็ดูดีกว่าพลาสติกเนาะ และที่สำคัญคือมัน ใส่ในเรื่องของเทคโนโลยี nano coating มาด้วยค่ะ เทคโนโลยีนี้นะคะคือจะเป็นเทคโนโลยีในการที่กันน้ำกระเด็นกันฝนละอองอะไรแบบนี้นะคะ จะสามารถที่จะปกป้องอตัวเครื่องของเราเนี่ยไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่ามีการพังได้นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นในพวกของส่วนของละอองด้วยความบังเอิญนะคะ เอาลงไปจุ่มน้ำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเรื่องของกล้องหลังค่ะ กล้องหลังนี่แอบติดนิดนึงว่าจะนูนอะไรขนาดนี้ <laughs> ก็มีความนูนขึ้นมานะคะ กล้องหลังในความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งต้องบอกว่ามันมีเรื่องของดู Dual Auto Focus นะคะพิกเซลแต่เดี๋ยวตรงนี้มาเล่าให้ฟังกันต่อในเรื่องของกล้องหลังค่ะ มี โลโก้ Moto อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หน้าตาของตัวเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เวลาอยู่ในมือก็จะประมาณนี่แบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้วเนี่ยข้อดีของมันคือที่ดีกว่า ห้าจุดห้า เนาะ เพราะว่าเราจะยังสามารถที่จะใช้งานกวาดไปกวาดมาได้ ใกล้เคียงกับความจริงมากกว่านะคะ ถึงแม้จะไม่ถึงด้านบนตรงนู้นหรอก แต่ว่าก็ยังใช้งานได้เกือบสุดทางด้านนี้นะคะ ในเรื่องของอตัวเครื่องค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันจะมีความคุ้มค่าขนาดไหนค่ะ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมากับกล้องที่มีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลแล้ว ยังใช้ตัวเลนส์นะคะ ตัวเดียวกับ Samsung Galaxy เอส เจ็ด อีกด้วย ก็คือตัวเลนส์ที่มาจาก Sony นะคะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็มากับ Dual Auto Focus Pixel นะคะ เทคโนโลยี ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจะสามารถ Auto Focus ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เพิ่มความความถูกต้องในการโฟกัสอีกด้วยค่ะ เช่นสมมุติเราเอาวัตถุมาขยับมาใกล้ๆนะคะ หรือว่าเปลี่ยนจุดโฟกัสก็จะเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ เห็นไหมคะ พอเอาวัตถุเข้าไปมันก็โฟกัสทันที แล้วก็เอาออกก็เปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่background ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ก็คือทำงานได้รวดเร็วสมกับที่บอกไว้นะคะ แบบนี้เลยฟึบ อ่าทีนี้ค่ะนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีที่บอกแล้วตัวนี้เนี่ย pixel size มันค่อนข้างจะใหญ่มากๆค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ไมครอนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มันยิ่งดีนะคะ มันทำให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมี F นะคะ รูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ด้วย ก็คือยิ่งน้อยมันก็ยิ่งดีเนาะ แล้วก็ตัวนี้ถือว่าน้อยมากๆนะคะสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ นี่เดี๋ยวอุ้มจะลองโฟกัสนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูปึ๊บจุดเด่นของกล้องของ Moto ค่ะ คือตอนถ่ายเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่ค่อยชัดเปล่า แต่พอเวลาถ่ายจริงนะคะ นี่จะเห็นได้ว่ามีความคมชัดเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากภาพถ่ายพวกนี้นะคะ อุ้มได้ลองถ่ายหลายๆช็อตให้ดูนะคะปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาสังเกตที่ภาพนี้ นี่จะเห็นได้ว่าอันนี้นะคะ อุ้มไม่ได้ทำการเข้าโหมด pro แต่อย่างใดนะคะ ก็คือใช้การถ่ายแบบธรรมดาเลย จะเห็นได้ว่าจุดโฟกัสนะคะ มันมาอยู่ที่น้องแมวตัวนี้ ฟึบแล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยมีความเบลอนะคะ ก็คือทำหน้าชัดหลังเบลอโดยที่ไม่ต้องเข้าโหมด pro แต่อย่างใดเลยค่ะ แต่ใครยังรู้สึกว่าถ่ายโหมด auto แล้วยังไม่สะใจนะคะ ตัวนี้ก็รองรับโหมด Professional Mode แบบชัดเจนมากค่ะ คือสามารถที่จะกดเข้าไป แล้วก็ทำการตั้งค่าต่างๆได้นะคะ ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสนะคะ จะโฟกัสแบบ ที่เป็น macro ก็สามารถทำได้จากตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยน white balance ไอ เอส โอ นะคะ ตั้งเวลาหรืออะไรก็ตามทำได้ที่จุดนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าถ่ายแบบนี้ก็โอเคแล้วเนาะถ่ายโหมด auto ก็ได้ค่ะ แบบนี้ฟึบเลื่อนไปที่โหมด photo ธรรมดาหรือจะถ่าย slow motion panorama แล้วก็วิดีโอได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะมีเรื่องของ เอช ดี อาร์ มาให้แล้วก็ตั้งเวลาจับเวลาได้ค่ะ ส่วนกล้องหลังนะคะเออส่วนกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น wide angle เลนส์แบบ wide angle นะคะ สังเกตดูว่ามันจะค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็ f ให้มา สองจุดสอง นะคะ ยังมี Display Flash อีกด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนมันต้องมากับโหมดนี้เลย Beauty Mode นะคะ สามารถที่จะปรับตั้งค่าว่าต้องการแบบเอ้ยหน้าใสขนาดไหนก็ตั้งค่าได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือโดยรวมในเรื่องของกล้อง เดี๋ยวเรื่องของภาพถ่ายเนี่ยอุ้มจะเอาให้ดูในบทความอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าภาพถ่ายที่ถ่ายจากเจ้า Moto G ไฟว์ Plus เนี่ยออกมาโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันที่ Engine ของมันนิดนึงนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมากับ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon หกสองห้า Octa Core ค่ะ ความเร็วอยู่ที่สอง กิกะเฮิรตซ์นะคะ ให้แรมมา สี่ กิก ให้ความจุภายในตัวเครื่องมา สามสิบสอง กิก เพิ่ม memory ได้อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ให้มาเนี่ย สามพัน มิลลิแอมแปร์ซึ่งสำหรับอุ้มเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับมือถือหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้วแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญคือมันมากับระบบ Turbo Power นะคะ ที่สามารถที่จะชาร์จเพียงแค่ สิบห้า นาที ใช้งานต่อได้ถึง หก ชั่วโมงค่ะ เอาจริงก็เหมาะกับการเอามาเล่นนั่งเล่น อาร์ โอ วี มากๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงค่ะ ตัวนี้เนี่ย Moto เป็น Pure Android อยู่แล้ว Pure Android มักจะได้อัปเดตนะคะ ตัวที่เป็น โอ เอส เนี่ยก่อนใครเสมอๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมากับ Android ตัวที่เป็น เจ็ดจุดศูนย์ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ และสิ่งที่ทำได้ดีสุดๆนะคะสำหรับเจ้า Moto G ไฟว์ Plus ค่ะ คงไม่พ้นเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มเล่นมาทั้งวันนะคะ แบตลดไปแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตัวนี้ต้องบอกว่ามากับ สามพัน มิลลิแอมแปร์กับหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว มันค่อนข้างจะ cover กัน แล้วก็จริงๆวันหนึ่งอาจจะใช้ได้มากกว่าวันด้วยนะคะ เป็นวันครึ่งเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่เนาะ อีกจุดหนึ่งที่น่าพูดถึงค่ะ เพราะว่าสนุกสนานเลยทีเดียวก็คือเรื่องของการใช้ Moto Action นะคะ สามารถเข้าไปจากตรงนี้ได้เลยแอป Moto ค่ะ แล้วก็เลือกที่คำว่า Action นะคะ มันจะเป็น gesture ต่างๆค่ะ ที่ใช้ในการ control เจ้า Moto G ไฟว์ Plus นะคะ แล้วก็สร้างความสนุกสนานได้มากขึ้น เดี๋ยวมาแนะนำทีละอันนะคะสำหรับ One Button Navigation นะคะ จะเห็นได้ว่าแถบด้านล่างเนี่ยไม่มีเรื่องของ Navigation และเพราะว่ามันถูกซ่อนนะคะ การใช้งานเนี่ยมาอยู่ในปุ่ม Fingerprint Scan ตัวนี้เพียงง่ายๆค่ะ วิธีการใช้งานอย่างเช่นอุ้มเข้าไปที่ Chrome นะคะ ต้องการจะกด back กลับมาปกติต้องกดที่ปุ่ม back ใช่ไหม อันนี้ง่ายเลยค่ะ แค่สไลด์นิ้วไปทางซ้าย อ่าจะเป็นถือว่าเป็นการกด back นะคะ อ่าสมมติกดไปที่สักเว็บหนึ่งค่ะ ต้องการจะ back เหมือนกันกดซ้ายค่ะ เป็นการกด back นะคะ กดตรงกลางจะกลายเป็นกดออกมาที่ปุ่ม Home ค่ะไอ้กดเหมือนกดปุ่ม Home ออกมาที่หน้า Home นะคะ อีกส่วนหนึ่งถ้าสมมุติเราต้องการจะเปิดพวก multitasking ต่างๆนะคะ แอปที่ multi app นะคะ ที่เราเปิดค้างไว้ให้เลื่อนมาทางขวาค่ะ นี่ก็จะเจอกับแอปที่เราเปิดค้างไว้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะลากเข้าไป แล้วก็แบ่งจอนะคะ ในการใช้งานได้เช่นเดียวกัน สมมติอุ้มเปิด Chrome คู่กับแอป Setting นะคะ ก็จะสามารถใช้งานแยกกันได้แบบอิสระค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของตัว gesture แรกนะคะ ที่เราพูดถึงกันไป ส่วนที่สองค่ะ Double Karate นะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ สมมติอุ้มกดเปิดปุ๊บนะคะ เราทำการเดี๋ยวเปิดข้างนี้ให้ดู นี่ สมมติอุ้มทำ shake hand เร็วๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการปุเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่าตัวไฟฉายนั่นเอง ต้องการจะปิดก็ shake hand แบบนี้สองทีนะคะ เป็นการเปิดแล้วก็เป็นการปิด อ่าแบบนี้ก็คือเขย่าสองทีเร็วๆค่ะ ก็เป็นการเปิดปิดง่ายๆนะคะสำหรับโหมดที่เปิดไฟฉายนั่นเปิดปิดไฟฉายนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะของ Action ค่ะ คือเรื่องของ Twist for Quick Capture นะคะ อันนี้คือใช้งานได้ตั้งแต่คราวที่แล้วและอุ้มเคยโชว์ให้ดูนะคะวิธีการง่ายๆคือไม่ว่าอยู่ในโหมดไหนก็ตาม อุ้ม twist มือแบบนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดกล้องโดยทันที โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าไปตั้งค่าใด ๆ ค่ะทำได้เลยทันทีนะคะ ส่วนที่สี่ค่ะคือเรื่องของการเอ่อนี่ถ้าเปิดอันนี้นะคะ จะเป็นมันจะโชว์มันจะโชว์แถบบาร์ด้านล่างขึ้นมา แต่ว่ามันจะช่วยได้เวลาที่เราต้องการจะใช้งานมือเดียว วิธีการคือทำงี้ นี่เลื่อนนิ้วขึ้นนะคะ จากบาร์ขึ้นมาด้านบนค่ะ จอมันก็จะลดย่อลงมาค่ะ หรือประมาณที่ สี่ นิ้ว เราก็สามารถใช้มือเดียวในการกดไปกดมาได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเปิดหรือปิดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สมมติว่าโอเคแล้ววิธีการต่อมาค่ะ คือเรื่องของ pick up to stop ringing นะคะ คือสมมุติสายเข้า เราแค่ยกขึ้นมา เพลงมันก็จะหยุดค่ะ ส่วนสุดท้ายคือถ้ามีสายเข้าหรือว่ามีเสียง notification เราก็กดคว่ำคว่ำมันแบบนี้นะคะ มันก็จะถือเป็นการปิดไปในตัวค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเอาจริงก็คือค่อนข้างจะได้ใช้งานนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไซน์มาสำหรับการใช้งานมือเดียวเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องกดหลายตอนเข้าไปนะคะสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเจ้า Moto G5 Plus เนี่ยเหมาะกับใครค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมากับสองอย่างที่อุ้มต้องบอกว่าถ้าอยากได้เนาะแล้วก็คิดว่ามีงบประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวนี้กำลังโอเคมากค่ะ คืออยากจะได้มือถือกล้องที่มีความชัดเจนนะคะ มีความคมชัด แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ประมวลผลออกมา ภาพที่ออกมาก็มีความคมชัดดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่เอาว่ามันก็คือเซนเซอร์ตัวเดียวกับ เอส เจ็ด นั่นแหละ ใครที่อยากได้กล้องแบบประมาณ เอส เจ็ด แต่ว่างบไม่ถึงเจ้าตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยมาแบบจัดเต็มใช้งานได้ หนึ่ง วันแน่นอนนะคะ เกินวันซะด้วยค่ะในเมืองไทยเนี่ยจะมาทั้งหมด สอง สีคือสีทองค่ะ แล้วก็สีดำสีดำก็คือตัวนี้เนาะ Lunar Grey ค่ะ ก็คือสีดำเทาๆแบบนี้แหละ ก็จะมา สอง สีค่ะ ถ้าใครยังรู้สึกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แพงไปค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะไปเปิดเบอร์ย้ายค่ายนะคะ เป็น True Move S แล้วก็รับส่วนลดอีก ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้จะราคาเหลือเพียงแค่ สี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติไปเปิดโปรกับทาง TrueMove S ค่ะ แต่ถ้าใครต้องการจะซื้อเครื่องเปล่าๆเนี่ย ตัวนี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามารถหาซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเป็นต้นไปนะคะสำหรับอุ้มวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าการใช้งานเนาะ แล้วก็มารีวิวกันแบบจัดเต็ม ส่วนส่วนตัวที่ชอบอย่างหนึ่งคือพวกโลไอที่เป็น Moto Moto Action นะคะ สามารถที่จะใช้มือเดียวเนี่ยในการทำสิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการ shake นะคะ เพื่อเข้าโหมดที่เป็นไฟฉาย หรือว่าขยับมือเพื่อเข้าโหมดกล้องอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เรื่องของปุ่มนี่เลย ปุ่ม Fingerprint Scan ที่มีความรวดเร็วแบบนี้ใช้แทนปุ่ม power ได้อีกด้วยนะคะนี่รูปแบบนี้ควบคุมได้หลาย ๆ อย่างด้วยมือเดียวค่ะ ถือว่าน่าสนใจค่ะ แล้วก็ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ